แต่งงานแล้วทำไมกลายเป็นคนละคน หรือว่าเขาไม่เคยเป็นคนนั้นจริงๆ เคยสงสัยไหมคะว่าก่อนที่แต่งงานกับหลังแต่งงานเนี่ยทำไมมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ก่อนแต่งงานเนี่ยคือเอาใจทุกๆอย่างนะคะ ดูแล take care ดีมากๆนะคะ แต่ว่าพอหลังแต่งงานเนี่ยกลับกลายเป็นคนละคนหนึ่งนะคะ ทั้งที่การแต่งงานนั้นนะก็เป็นการแต่งงานกับคนคนเดียว ความจริงแล้วเคสแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครหลอกใครหรอกนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยมันเป็นการแสดงตัวตนนะคะ ที่เราอยากจะให้เขาเห็นนะคะ อยากจะให้คู่ของเราเห็นนะคะ เพื่อเป็นการขายอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นขายการขายว่าเออฉันดียังไงอะไรเงี้ยแต่พอหลังแต่งงานเนี่ยมันคือการแสดงตัวตนนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนแบบไหน ในหนังสือจิตวิทยาความสัมพันธ์นะคะ บอกไว้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนคนรักได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ หรือว่ามุมมองที่มีต่อคนรักได้นะคะ เช่นความคาดหวังที่มากเกินไป เพราะตัวตนหลังแต่งงานนั่นแหละค่ะ มันคือตัวตนที่แท้จริงของเขา จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวคนคนนั้นนะคะ เราจะได้เห็นทุกมุมมอง เราอยากจะให้ชีวิตคู่ราบรื่นนะคะ เราต้องเริ่มปรับที่ตัวเองก่อนว่าปรับความคาดหวังนะคะ ที่เราอยากจะให้เขาเป็นเหมือนวันที่เราจีบใหม่ๆนะคะ ที่เราเจอกันใหม่ๆในครั้งแรกนะคะ ให้ลดลง เพราะจริงๆรักแท้นะคะ มันไม่ใช่ว่าต้องคบคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่ามันการเลือกที่จะเติบโตไปกับคนคนนั้นจริงๆ ซึ่งคนในตัวคนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำคือก่อนที่เราจะตกลงปรงใจกับใครนะคะ ก็อย่าลืมมองให้ครบทุกด้านนะคะ ของชีวิตของเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ มี